ทะเลไม่เคยเหมือนกันสักวัน และนี่คืออีกวันที่เราได้ออกไปปะทะคลื่นลม
สวัสดีครับผมวันนี้มาลุยกันวันลมตึงที่อ่าวมะขามป้อมครับ ฮะ <laughs> เอาครับลุย <laughs> ไปเป็นเรืออะไรครับ วันนี้ออกกันสองลำครับลมกระพืออยู่
โย
บางอย่าไปลำนู้นครับ ลำนี้ก็ไต่เบสขับ <laughs> ไม่ใช่ไต่โบไต่เบส
ในวันนี้น่าจะให้สายโบขับนั่นแรงอย่างนี้
ไม่รู้วันนี้เป็นไงเนาะ แต่ไปตามชมกันข้างนอก ลมจะกระพือกระพือหน่อย <laughs> จุกอีกแล้ววันนี้ <laughs> คลื่นแรงมาก คลื่นแรงมาก วันนี้ใส่เสื้อสามชั้น คลื่นแรงอีกต่างหาก กลัวเสื้อเปียกเหมือนกันแม่งหนาว
จะถอดก็หนาว
เออ ไม่ไหว
มันเป้ากว่านี้ไม่ได้
ได้เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้
เบาแล้วเปียก
ยิ่งเบายิ่งเปียกเนี่ย โอ้โห ค่อยๆดิ
โอ้หมึก
หมึกอะไรของมึง
หมึกสู้อยู่ดิ๊ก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 
อ๋อ
ไม่มีความรับผิดชอบ
โอ้โห โห ชอบกุ้งแดงใช่ไหมเนี่ยโอ้โหหยิบตัวนี้ไม่เคยพลาดเลยว่ะเฮ้ย ตัวแรกก็เป็นของโจจนได้ <laughs> มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆไซส์สวยโย่นี่ตั้งอยู่
โย่
มาเรื่อยๆครับวันลมแรง มาแล้วโย่ เว้ยได้แล้วครับตัวแรกของผม ปิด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 
ยับ
ยับเลย
ไม่กี่ตัวเองนะ
โอ้ยหมึกมันก็ได้ไม่เยอะนะแต่มันเปิดจังวะ เรียบร้อยปี๊ดเรียบร้อยแล้ว หวานแท้คนนี้โอ้ยหวานแท้เว้ย ไม่โตไม่โต ขอยกได้ยกได้ แหมเล่นสลั่นเลย หมึกมันเยอะเป็นหมึกลืมมึงเล่นเป็นปลาเลย อุ้ยบัลเลอร์
แรงเลยอ่ะวัดปึกเลยอ่ะ ดูชูป่ะ
มีตามมาเบาๆก่อนเบาๆก่อน เบาๆก่อนสู้สู้เว้ยโทฟี่มาแล้วครับ ยกได้มา เฮ้ยสวิงดีกว่าว่ะเกี่ยวนิดเดียวเอง
นิดเดียวพี่นิดเดียว
อ่ะช่างโบช่างโบมาครับ ใส่ดี เอาตัวที่สองโอ้ยบันลึกเลย
มาแล้วดีโกไม่มานะ
ไปครับย้ายหมายไปมัน นอกลุยคลื่นกันครับ เบสเชี่ยหนวดโคตรยาว โอ้ แม่ล่อซื้อโจอีกแล้วเนี่ย
บอกแล้ว
โอ้มีขามีขาโอ้ยเดี๋ยวมันยิงนี่ตรงนี้ ตรงขามึงบังเนี่ย เทน้ำทิ้งกันก่อน
พี่ก่อน
แจ๋วแจ๋วไอ้น้องเอ้ย นั่นแหละนั่นแหละถอดปลดปลั๊กใส่โอ้โห
นะครับพี่
อย่างงี้ยังไงรถจัดการแหละ
ดูคลื่นให้ผู้ชมดูคลื่นด้วย
หมึกจับขึ้นอย่างนี้
มึกจับขึ้นอย่างงี้โอ้โห ยืนไม่ได้เลย
แม่งกินลึกพี่ติดดินเลย
โอ้ดื้อด้วยสิ ดื้อด้วยดี ดื้อด้วยดี มาอีกแล้วครับเบิร์ด เกี่ยวให้หมดจด <laughs> เอาครับก็ตอนนี้ช่วงเที่ยงเดี๋ยวเราไป หาปลาครับผม ในหมายเดิมรอบนี้พาเบสมาด้วย จะให้เบสสับไมโครให้หน่อย อยากได้ปลาไปครับ มาหาปลาทานหน่อย แต่ไปดูกันครับว่าจะมีอะไร ติดไม้ติดมือกลับบ้านมั่งกับปลาครับ ตีหมึกได้โอเคอยู่ครับ วันนี้ลมแรงไปหน่อยออกหมายนอกเกาะไม่ได้เลยต้องอยู่หลังเกาะอย่างเดียวลมกระพือมากเลยครับ ช่วงบ่ายๆเราคาดว่าลมน่าจะเบาลงบ้าง แต่ มาตอนนี้ก็ออกมาหมายปลานิดนึงครับห่างเกาะนิดหน่อย ลุย อยู่ไม่ได้ครับ แรงเกิน เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ครับไม่ไหว ดูครับโอ้โห กระพือ กลับมาตีหมึกข้างเกาะเหมือนเดิมครับ สภาพสมาชิกตอนนี้ อ่อนเพลีย เนื่องจากลมแรง เอาไงกันดีครับวันนี้ หมึกก็ยังได้กันไม่เยอะเพราะว่า หมายเข้าไม่ได้ทุกหมายครับ ก็ลุยกันต่อไปครับ ตอนเย็นนี้จะ ลมจะเบาไหม เป็นไงบ้างบาง ดีไหมตัว มีได้ด้วยอ่ะ ตอนบ่ายกินอยู่อ่ะ ไหนล่องเงี้ยเหรอ บ่ายลุยต่อ
ตั้งอยู่หน้ามี
มีข้างหน้านะ
จะมาแบบสองตัวแล้วหาย
แข่งกันต่อไปครับผม ลมกระพือสุดๆ โอ้ โอ้ ดูคลื่นครับผม โอ้ โอ้ โห อย่างเงี้ยนะ สวยรออยู่หลังเกาะครับ รับลมเต็มๆ โย่ สนุกจังเลย โดนแล้ว โดนแล้ว บอกแล้วไง บอกแล้วไง
ไหนวะ
เต็มเต็ม โอ้ยขันแทบหัก โอ้โห ช่างโบช่างโบ โอ้โห โอ้ทำไมหมึกมันไม่แกล้งโจอย่างงี้วะ เก็บเลย เข้าหน้า ไหนโจหันหน้าให้พี่ดูดิ โอ้โหเข้าเบ้าตาเฮียไม่ใช่หมึกน้ำเค็ม ไหน ช่างโบตามเช็ดอีก ไปไปเก็บเก็บเก็บ ปักคันไว้เลยครับ ตอนนี้น้ำ6 เมตรอยู่ เดี๋ยวให้มันลอยไปสัก4 เมตร3 เมตรแล้วค่อยถือคันรอครับ ช่วงนี้ก็ตีแล้วทิ้งไว้ลอยๆไว้ครับ เหมือนลากหมึกครับ ไปหวังผลที่น้ำ3 เมตร คลื่นโตมากครับวันนี้ เนี่ยช่วงอากาศอย่างเงี้ยถ้าใครแบบมือใหม่ๆนะผมไม่แนะนำให้ออกมานะครับ ไม่ได้ตกหรอกครับ เมาเรือ มือเก่าๆก็ยังเมาเลย สายขาดทีเดียวก้มผูกเบ็ดเรียบร้อย เมาครับ
มองขึ้นมาเอ้าโลกที่ไหนวะเนี่ย
วิงเวียน วิงเวียน จะรู้สึกง่วงเหงาหาวนอน วิงเวียนไม่เลิกไม่ลา <laughs> มาแล้วครับ ตึงเลยตัวนี้
วันนี้เราไม่เน้นปริมาณครับเน้นคุณภาพ
อันนี้คุณภาพเงี้ยหวิงเลยอ่ะหวิง เร็วไม่ติดชบานะ ติดแล้วติดแล้ว thank you น้อง สวยไหมครับผม ครับหมายสุดท้ายของวันนี้ ยังพอได้ตัว หาหมึกยากกันน่าดูแต่ยังพอได้ มันเรือมันไหลเร็วครับลมมันแรงไง แล้วเราก็เลยหมายแบบตีได้ตัวหนึ่งปุ๊บเลยหมายแล้วก็เลยลำบากนิดนึงครับ ดูมันขับ ดูมันขับโอ้โห โอ้ยสวย
สวยอยู่
สวยอยู่นะ
เต็มรูเต็มรู
แจ๋ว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  เอา เฮ้ยเข้าหน้าเว้ย
ทำไมหันมาทางนี้ล่ะ
บิดหนีแล้วไง กลับแล้วครับผม กลับวันลมแรง เดี๋ยวไปดูบทที่ฝั่งกันครับ มาดูหมึกกันครับผม วันนี้ได้ไม่เยอะเลย นิดหน่อย กิโลเนี่ย
4-5 โลได้อยู่
4-5 ไซส์ก็ต่อยมัน อยู่ในนี้อีกหน่อย ครับผมเดี๋ยวไปดูลำโน้นโคตรบางตกไม่เผื่อแผ่คนอื่นใช่ไหมเนี่ย <laughs> แกเพี้ยนเหรอ
เมื่อเช้าเก็บกด
เก็บกด
เมื่อเช้าเก็บกด
แล้วลมแม่งแรงจนแบบโอ้โห
ประสาทเสียผมอะ หาหมึกตัวแรกไม่เจอ
โหพี่ก็แทบแย่
โอ้แล้วโดนไต่เชือดแต่เช้าเลย
ทำไมถ่ายได้ก่อน
ไต่กดไปก่อน3ยังหาหมึกไม่เจอเลย
อ๋อ โอ้ โห เอาไหลไหลไหล นี่บังช่วยเลี้ยงด้วยตัวเองเลยเนี่ย
ช่วยตกด้วย
ช่วยตกเลย
ตัวใส่นี่แหละตัวนะ
ฮะ6 โลอ่ะ ช่างดูช่างดูช่างดูนี่เบสเอากิโลแล้ว ลำนู้นจะทำเท่าไหร่เบส6 โล
6 โล
6 โล
พอดีเด้เลยคนละ2 โล
พี่บังสายขุด
อย่างเงี้ย
โอ้พี่บังจริงๆหมึกอยู่เฉียดหินก็โดนอ่ะบอกเลยหลบหน่อยก็ไม่ได้
<laughs> หลบหน่อยก็ไม่ได้แค่ยันล่องหินอ่ะ
เขาก็ไม่ให้มาตกหรอก แล้ว
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพอ
แตกอยู่แล้วพอจอดตรงนี้
ไม่ใช่
ตกหมึกวันลมแรง
หมึก
หอมหมึก
ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับอ้อเบอร์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะฮะทั้ง2ลำ โอ้ใครอยากตามก็โอเคครับ มาได้เลยค่าใช้จ่ายยังไงเดี๋ยวลงไว้ให้ลำละเท่าไหร่ ครับผม กลับแล้วง่วงนอนมาก
สุด
<laughs>
ขับรถไหวไหมเนี่ย
ไหวสบายสบาย
ยังไม่จบเลย
นะ
ยังไม่จบ
พี่ยังไม่จบไม่เกี่ยวกับพวกผมแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาลงกันอีกนะผมกลับก่อนผมไม่ไหวทำงาน
ไม่ต้อง